ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สามร้อยสามสิบเก้าตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะศึกษาพระสัทธรรมและปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันต่อไปนะคะ ขณะนี้ได้ศึกษาในวิสุทธิมรรคสมาธินิเทศกันอยู่นะคะ ในเรื่องของโดยเข้ากันได้และไม่ได้ของธาตุสี่นั่นเองนะคะ ก็เลยเอามาเชื่อมต่อในอรรถกถาทีฆนิกายศีลขันธวรรคสามัญญผลสูตรก็ให้เข้าใจถูกต้องน้อมนำไปปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานค่ะ ได้ศึกษามาจนถึงการใช้สอยสังฆาติ บาทและจีวรนั้น วินิจฉัยดังนี้ค่ะ การที่ภิกษุนุ่งห่มหรือเที่ยวบิณฑบาตได้อามิสมา คือประโยชน์มีประการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้โดยในเป็นต้นว่าเพื่อป้องกันหนาวดังนี้นั้นละชื่อว่าประโยชน์ พึงทราบสาตกะสัมปชัญญะด้วยอำนาจของประโยชน์นั้น ก็จีวรเนื้อละเอียดเป็นสัปปายะแก่ภิกษุขี้ร้อนและมีกำลังน้อย จีวรเนื้อหนาหกชั้นเป็นสัปปายะแก่ภิกษุขี้หนาว จีวรที่ตรงกันข้ามไม่เป็นสัปปายะ จีวรเก่าไม่เป็นสัปปายะแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเลย ด้วยว่าจีวรเก่านั้นย่อมทำความกังวลแก่ภิกษุนั้น เพราะต้องคอยปะเป็นต้น จีวรชนิดผ้าลายสองเป็นต้น เป็นที่ตั้งแห่งความโลภ ทำให้กังวลเหมือนกัน ด้วยว่าจีวรเช่นนั้น ย่อมทำอันตรายแก่ภิกษุผู้อยู่ในป่ารูปเดียว และอาจทำอันตรายถึงชีวิตก็ได้ ก็จีวรใดเกิดขึ้นด้วยอำนาจมิจฉาชีพ มีนิมิตกรรมเป็นต้น และจีวรใดเมื่อภิกษุนั้นใช้สอยอกุศลธรรมเจริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อมไป จีวรนั้นเป็นอสัปปายะโดยตรง จีวรที่ตรงกันข้ามเป็นสัปปายะ ในที่นี้พึงทราบสัปปายะสัมปชัญญะด้วยอำนาจจีวรที่เป็นสัปปายะนั้น และพึงทราบโคจรสัมปชัญญะด้วยอำนาจการไม่ละกรรมฐานนั้นแล ใครๆชื่อว่าตนในภายใน ที่ชื่อว่าห่มจีวรย่อมไม่มี มีแต่การห่มจีวรด้วยความแผ่ไปแห่งวายโยธาตุอันเกิดแต่พลังจิตมีประการดังกล่าวแล้วเท่านั้น ในจีวรและกายนั้น แม้จีวรก็ไม่มีเจตนา แม้กายก็ไม่มีเจตนา จีวรย่อมไม่รู้ว่าเราห่มกายไว้ แม้กายก็ไม่รู้ว่าเราถูกจีวรห่มไว้ ธาตุทั้งหลายเท่านั้น ปิดหมู่ธาตุอยู่ เหมือนเอาผ้าเก่าห่อคัมภีร์ไว้ฉะนั้น เพราะฉะนั้นภิกษุได้จีวรดีก็ไม่ควรดีใจ ได้จีวรไม่ดีก็ไม่ควรเสียใจ เหมือนอย่างว่าที่จอมปลวก พระเจดีย์และต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น คนบางพวกบูชาด้วยดอกไม้ของหอม ธูปและผ้าเป็นต้น คนบางพวกไม่บูชาด้วยคูด มูด เปลือกตม และประหารด้วยท่อนไม้และสัตราเป็นต้น จอมปลวกและต้นไม้เป็นต้น ย่อมไม่ดีใจหรือเสียใจด้วยการบูชาและไม่บูชาเหล่านั้น ภิกษุได้จีวรไม่พึงดีใจ ได้จีวรไม่ดีไม่ควรเสียใจเลย เหมือนฉันนั้นทีเดียว พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ ในการใช้สอยสังฆาติและจีวรนี้ ด้วยอำนาจพิจารณาที่เป็นไปอย่างนี้ ด้วยประการฉะนี้ ในศาสนาของพระชินเจ้านั้น เราจะสังเกตได้ทั้งหมดเลยนะคะว่า นอกจากจะมีศรัทธาที่ตั้งมั่นในพระตถาคตเจ้าแล้ว ส่วนที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็คือชีวิตที่ดำเนินไป ต้องประกอบด้วยปัญญา ซึ่งแม้แต่การใช้สอยผ้าไตรจีวรทั้งหลายก็ตามนั้น ต้องพิจารณาในการใช้สอยว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์อะไร อันเป็นไปด้วยปัญญา ไม่ใช่เป็นไปด้วยโลภะโทสะและโมหะค่ะ จึงต้องพิจารณา และหลังจากนั้นก็ต้องพิจารณาว่าสัปปายะคือก่อประโยชน์ให้กับตนมากน้อยแค่ไหน และคำหนึ่งถึงสภาพร่างกายว่าขี้ร้อนขี้หนาวมากน้อยเพียงไร ก็ต้องพิจารณาจีวรต่างๆให้เหมาะกับภาวะของตนเพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ได้โดยสะดวกนั่นเองนะคะ และที่สำคัญจะได้ไม่เป็นไปเพื่อความโลภเฉพาะจีวรชนิดผ้าลายดังที่ท่านกล่าวเอาไว้นะคะ และในยุคอดีตนั้น เนื่องจากว่าผ้าต่างๆหาได้ยาก จีวรก็เป็นเหตุแห่งอันตรายแก่ชีวิตด้วยนะคะ เพราะมิจฉาชีพนั้นเขาต้องการเอาจีวรไปใช้ค่ะ และที่สำคัญคืออันตรายที่สูงสุดอันเกิดจากจีวรคือก่ออกุศลธรรมให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อันเป็นไปด้วยโลภะโทสะเป็นต้น แต่ถ้าจีวรนั้นเป็นไปด้วยกุศลธรรมต่างๆก็จะเป็นสัปปายะในแง่ของการประพฤติพรหมจรรย์ค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าสัปปายะก็คือเพื่อประโยชน์ในกุศลธรรมให้เจริญเพิ่มพูนไพบูลย์นั่นเองส่วนในแง่ของอสัมโมหะสัมปชัญญะนั้นเนี่ยก็คงคิดได้ใช่ไหมคะว่าก็คือพิจารณาโดยความเป็นของมิใช่ตนในหัวข้อนี้จึงเป็นเรื่องของการพิจารณาโดยปรมัตถธรรม จีวรนั้นเป็นรูปธรรมจึงไม่มีเจตนาแม้รูปกายก็เป็นรูปธรรมจึงไม่มีเจตนาทั้งสองอย่างต่างก็ไม่รู้ซึ่งกันและกันเลยใช่ไหมคะจีวรที่มาห่มก็ไม่รู้กายก็เป็นธรรมะที่เป็นรูปธรรมจึงไม่รู้ต่างก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นนิสตะนิชีวะนั่นเองค่ะและธาตุทั้งหลายเท่านั้นปิดหมู่ธาตุอยู่พระองค์จึงเปรียบเหมือนเอาผ้าเก่าห่อคัมภีร์ไว้เพราะฉะนั้นภิกษุได้จีวรดีก็ไม่ควรดีใจ ได้จีวรไม่ดีก็ไม่ควรเสียใจเหมือนอย่างที่จอมปลวกนั่นแหละค่ะหรือพระเจดีย์ก็ตามรวมถึงต้นโพพฤกษ์ทั้งหลายที่เป็นที่ตั้งของการตรัสรู้ผู้มีศรัทธาทั้งหลายนะคะก็จะเอาเครื่องสักการะไปบูชาเช่นดอกไม้ของหอมผ้าไหมแพรพันทั้งหลายไปห่มบูชาสักการะค่ะแต่ถามว่าต้นไม้รวมทั้งพระเจดีย์ต่างๆนั้นรู้ไหมว่ามีผู้มาสักการะบูชาด้วยสิ่งเหล่านี้ต่างก็ไม่รู้ซึ่งกันและกันใช่ไหมคะเมื่อยกตัวอย่างมาถึงตรงนี้ก็จะมีความชัดเจนในลักษณะที่เห็นได้ชัดขึ้นหากเรายังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมผ้าที่ห่มกายนี้ก็ไม่รู้เมื่อยกตัวอย่างแล้วจะเข้าใจชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ หรือในกรณีที่ว่าไม่ต้องเสียใจก็เหมือนกันค่ะจอมปลวกเอ่ยต้นไม้เอ่ยที่คนบางกลุ่มนั้นเข้าไปฟาดฟันทำลายถามว่าจอมปลวกหรือต้นไม้เหล่านั้นเสียใจไหมไม่เสียใจเพราะมันเป็นแค่รูปธรรมที่เป็นเรื่องปกติที่ย่อมเป็นที่ตั้งของความนอบน้อมบ้างหรือเป็นที่ตั้งของการที่จะทำลายบ้างถามว่าจอมปลวกต้นไม้เหล่านั้นรู้เรื่องไหม มันก็ไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะต่างก็เป็นแค่รูปธรรม และที่สำคัญก็คือมิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อทำความตกลงใจด้วยปัญญาอันยิ่งอย่างนี้ บ่อยๆ เนืองเนืองพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปัญญาก็จะเพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้น ดังที่ท่านกล่าวในเรื่องของการเจริญวิปัสสนาว่าเจริญร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าให้มานั่งนับจำนวนนะคะ เพียงแต่ให้รู้ว่าให้พิจารณาให้บ่อย จนปัญญานั้นเข้าไปกระทำกิจอยู่ตลอด แทงตลอดกิจที่ควรเป็น นั้นก็คือเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขานั้นเองนะคะ การเสพซ้ำๆด้วยปัญญานั้นจึงเป็นอัธยาศัยที่จะเพิ่มพูนไพบูลย์ในเรื่องของทั้งสติและสัมปชัญญะเองด้วย และถึงพร้อมด้วยความบริบูรณ์แห่งสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ หรือในที่สุดก็จะก้าวไปสู่อริยสมาธิได้ค่ะ การโน้มน้อมโอนเอนให้ปัญญาเข้าไปพิจารณาไตร่ตรอง เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รู้ชัดความจริงในชีวิตว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นกระแสแห่งธรรมะค่ะ ที่หมุนไปอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้ในอดีตอนาคตและปัจจุบันนี้ ทั้งที่เป็นภายในภายนอกหยาบละเอียดสามประณีต ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างที่ท่านยกมา เช่นบอกว่า เครื่องมือประหารต้นไม้ หรือสัตราที่ประหารต้นไม้ ก็คือธาตุดินกระทำต่อธาตุดินนั้นเองค่ะ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ในลำดับต่อมา แม้ในการใช้สอยบาตร พึงทราบสาตกะสัมปชัญญะด้วยอำนาจประโยชน์ที่จะพึงได้เฉพาะ เพราะภิกษุไม่หยิบบาตรโดยรีบร้อน แต่หยิบบาตรโดยพิจารณาอย่างนี้ว่า เมื่อเราหยิบบาตรนี้เที่ยวไปบิณฑบาต จักได้ภิกษา ดังนี้เป็นปัจจัย ก็บาตรหนักไม่เป็นสัปปายะแก่ภิกษุที่มีร่างกายพร้อม มีกำลังน้อย บาตรที่มีปุ่มขรุขระ สี่ถึงห้า ปุ่ม ล้างยาก ไม่เป็นสัปปายะแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเลย แม้บาตรที่ล้างยากก็ไม่ควร ด้วยว่าเมื่อล้างบาตรนั้นอยู่นั่นแหละ เธอจะมีกังวล ก็บาตรที่มีสีเหมือนแก้วมณีเป็นที่ตั้งแห่งความโลภไม่เป็นสัปปายะตามนัยยะที่กล่าวแล้วในจีวรนั้นแล อันหนึ่งบาตรที่ได้มาด้วยอำนาจนิมิตกรรมเป็นต้นไม่เป็นสัปปายะและบาตรใดเมื่อภิกษุใช้สอยอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญขึ้นกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมไปบาตรนี้เป็นอสัปปายะโดยส่วนเดียวเท่านั้น บาตรที่ตรงกันข้ามเป็นสัปปายะในการใช้สอยบาตรนี้พึงทราบสัปปายะสัมปชัญญะ ด้วยอำนาจบาตรนั้นพึงทราบโคจรสัมปชัญญะด้วยอำนาจไม่ละกรรมฐานนั้นแล ใครๆชื่อว่าตนในภายในถือบาตรอยู่ย่อมไม่มีมีแต่การถือบาตรด้วยความแผ่ไปแห่งวายโยธาตุอันเกิดแต่พลังจิตมีประการดังกล่าวแล้วเท่านั้น ในการถือบาตรนั้นแม้บาตรก็ไม่มีเจตนาแม้มือก็ไม่มีเจตนาบาตรย่อมไม่รู้ว่าเราถูกมือถือไว้แม้มือทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าเราถือบาตรไว้ธาตุทั้งหลายเท่านั้นถือหมู่ธาตุอยู่เหมือนเอาคีมคีบอาหารที่ร้อนเป็นไฟฉะนั้นพึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะในการใช้สอยบาตรนี้ด้วยอำนาจพิจารณาที่เป็นไปอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้เห็นได้ชัดนะคะว่าพระองค์ป้องกันบาปอกุศลหรือจิตที่มีความกังวลแม้เล็กแม้น้อยก็ไม่ให้เกิดขึ้นดังตัวอย่างเรื่องบาตรที่เป็นปุ่มสี่ห้าปุ่มนั้นท่านก็บอกว่านอกจากล้างยากแล้วบางทีก็ทำให้จิตนั้นมีความกังวลอันทำให้จิตนั้นสงบลงได้ยากเป็นปัจจัยในการเข้าสู่กรรมฐานต่างๆได้ยากค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ